มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ โคมไปไว้ถ้าปลูกผัก คอยทยอยผลไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย
ครับ โอ้ ไปหาอยู่หากินนะครับผมไปหากินข้าวปลามามามาเด้อมาเด้อ โอ้ละ อาหารเดิมๆแต่ว่า สถานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> ตามข้างทางนะ ไปแล้วครับผมออกเดินทางไปแล้วครับผม ยามแรกก็หาหมองกินอยู่ หมองกินข้าวกินน้ำกันแล้วครับผม มาปะไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางนำกันครับผม เอาแหละมาถึงบ้านสวนแล้วก็คือเก่านั่นแหละครับผมกินข้าวกินน้ำคือเก่าแล้วครับผม ปักละปักปักละโอ้ยมื้อนี้ รู้สึกว่าสิฮ้อนจักหน่อย แต่ว่าก็ ดีกว่าอยู่ หม่องร้านอยู่ครับผม ร้านก็มันรถหลายติดถนนพร้อมที่นี่ก็ร่มเย็นจักหน่อย หลังก็ต้นไม้ห่มไม้หลายครับผม
ยายนงสิหั่นเนื้อเสือใส่
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินคุณแม่
กินก้อยเดี๋ยวสิหั่นเนื้อเสือใส่นี่นะ
กินก้อย
จ้ะ
เอาจัดไปโลด เฮ็ดกินง่ายๆครับผมง่ายๆคืออยู่บ้านเฮานี่แหละ ถือว่า คันได้กินจังซี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแม่นบ้านเฮาแม่นบ่คันเป็นโรงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้
แม่น
โรงแขกโรงเขือก็ได้
อีกอย่างหนึ่งลูกหลานในคอกมันก็บ่ค่อยได้ออกไป คันยามหน้าเขามาก็จั่งค่อยได้กิน <laughs> เขามาของม่อนนี่ลืมก้อยบ่ได้ลาบก้อยนี่ลืมบ่ได้
เอาละให้เพิ่นสับกันครับผม เรียบร้อยบ่คุณแม่
จ้า
สับเรียบร้อยแล้ว
สับเรียบร้อยเสือหั่น
เอ้ ย
ตับหั่น
เอาจัดไป
คะน้าหั่น มันหลายๆก็ไปจะจุน้ำก็ได้ คนแล้ว เดี๋ยวเหนียวเอาเพิ่นใส่ เลือดจักหน่อยกัน อึ๊บ ขุดแก่ไข่ห่างๆไว้ถ่าย
ไข่เข่าตัวนั้น
ไข่เข่า
มันไข่ห้างตัวไข่ห้างมันต้องมีโตเด้
อันนี้เขาเอิ้นไข่หยังฮะ
ไข่เข่า พร้อมปรุงยังคุณแม่เนี่ย
ก้อยเหนียวยายนง
หิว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 
บ่ใส่น้ำปลาเด้ใส่ตั้งแต่เกลือ ผงนัวจักหน้
เอามันแซ่บๆด้วยคุณแม่
อย อันนี้ก็สิใส่สิเฮ็ดแจ่วพร้อม <laughs>
เอามันแซ่บๆเลย
จัดไปโลด ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยล่ะเขาเจ้าว่า
เห็นแต่ อีหล่าเอ้ยเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่ลูกลองใส่ผงชูรสเบิ่งคันบ่แซ่บ <laughs> ผู้เฒ่าว่า
<laughs>
ไผเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บลองใส่ผงชูรสเบิ่งเพิ่นว่าโอ้ย ว่าสร้างว่า
เป็นตะเผ็ดแท้น้อบัดนี้นะ แล้วก้อยเหนียวๆ อุ้ยตุ้ย เนื้อเสือ
เนื้อเสือบวกเนื้อธรรมดาวะ
แม่น เนื้อเสือหั่นเอาบางๆ
อันนั้นแหละมันค่อยแซ่บ เอาแขนๆจังหน่อย
จักหน้อยหนึ่งเกลือ เพราะว่ายายนงบ่ใส่น้ำปลา พูดแล้ว อ๋อ มาบ้านสวนได้กินก้อยนี่แซ่บแซ่บ มันแซ่บนำบรรยากาศบ่พ่อ
มันอยู่ที่บรรยากาศพร้อม
บ่แม่น
เสียงนกเสียงหนูฮ้องเจ๊กจักเจ๊กจักอยู่นี่มันน่ะแต่ว่าได้ยินเสียงนกตาแตบน่ะ
ปวดอีกจังหน่อยกัน พูดแล้วอ่ะ
เอาซิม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 แล้วบ่
ซิมแล้วเด้ว่าหั่น
พอดีแล้วมันบ่
พอดีแล้ว
ไอ้จักเทื่อดู
ซิมเนื้อเสือ
เพื่อความมั่นใจ
พอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตนโอ้ฮ้อนครับผม
ฟักลาบกับเหงื่อฟาดออกว่าซั่น
กินข้าวก็เทื่อที่ได้กิน
มามื้อนี้ไฟป่ามาฮ้อนแหน่จักหน่อย
บรรยากาศดีบรรยากาศดี ทุ่งไร่ทุ่งนา
เพิ่นเผาเฟียงเพิ่นสิไถนาอีกว่าซั่น มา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 เด้อบัดนี้ อู้ มื้อนี้มีฮอดไข่ ไข่หยังนี่พ่อ
โอ้ยไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้ เอาละ
น้ำ
คนบ่เคียมเนาะ ฟ้าวซดให้น้ำมันบก <laughs> โอ้ย มื้อนี้มีคันนาพู้นแหล้วยายนง จับภาพสองพู้นแหล้ว
แม่ผักก็อยู่ข้างหลังอะเต็มเนี่ย
เข้าทาง ใช่ป่ะ เบิ่งพี่น้อง <laughs> อยากกินผักหยังเด็ดมา <laughs> ผักกะแยงก็มี
เวลาจะกินหอยแมงวัน
สด
หลายคนแมงวัน
บ่ต้องล้างก็ได้เพราะว่าหดน้ำคู่มื้อ ผักกะแยง คุยก้อยกันนะ คัก บรรยากาศดีๆ กินข้าวก็แซ่บอ่ะ มื้อนี้ได้ต้มมาพร้อมมื้อนี้ พอได้ซดน้ำ ต้มเพียอำลำ คะน้าแซ่บๆค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ขอหน่อยๆ คุยก้อยคำใหญ่ๆ
นี่ก้อยแซ่บๆเครื่องอากาศร้อน เครื่องแซ่บ อืมอืม ไปนะ อืม
มะเขือปลูกอาทิตย์เดียวได้กินหน่วยแล้ว เพราะว่า <laughs> ไปเอาพันธุ์มาได้หน่วยมาจากต้นเนาะ
ซื้อมาแล้วปลูกเลย
ซื้อมาปลูกเลย
มีหน่วยพร้อม อืม
เอาไปกินนำแน่เถอะ
ว่าอยู่ว่างคนเดียว
มาโดนๆ นายฮ้อยก็ได้มา จั่งค่อยได้กินนำค่ะ กินก้อยบ่ได้จ้ำแจ่วเลย
มันพอดี
พอดีเลยบ่ โอ้ ตับ <laughs> ของแท้ สดจากต้น
หยิบมาเลยแม่
เอา
บ่ได้ฉีดยาหรอก
หลานชายเพิ่นมือเย็นนี่เพิ่นปลูกหยังก็งามงาม ปากน้ำ
ตอนใหญ่โพดเว้ย
<laughs> หั่นบ่หมด <laughs> ฟ้าวหลาย
โอโลอยู่
<coughs> ต้มเปื่อยๆแซ่บเด้ปากน้ำ
เปื่อยเว้ย แต่มันตอนใหญ่
พี่น้องอยากกินไข่
ไข่ทรงเครื่อง
พอดี พอดีแซ่บเลย
แถวทั้งวาปีทั้งอยู่สถานีรถ บขส.
ไผบ่ได้กินไข่ทรงเครื่อง คือว่าไปบ่ฮอดวาปีเห็นบ่
ครับอันนั้น ครับอันมักตะกบกระป๋อง
บ่
ก็กับข้าวเหมาสารคาม นี่เบิดปี
ขึ้นชื่อเด้
มันแต่เขาเจ้าเฮ็ดนิ่มๆเด้
แม่น
แปลกคือกัน ฝีมืออยู่เด้อ
สารคามมีข้าวเหมากินตลอดปีเด้อ
ไปโลด ไปจะกิน ตรง บขส. เด้อ แล้วก็แวะไปเที่ยวพระธาตุนาดูนนำ
แม่น
ไปไหว้พุทธมณฑลอีสานบ้านเฮา วัดหยังวะ หลวงพ่อหยัง อยู่อันเสาไม้ใหญ่ๆเห็นไหม จำบ่ได้ คือวัด อยู่บอระบือนี่ คือเสียงดังนะ
เห็นน้องก็บ่ทันได้ไปจักเทื่อ
ก็เลยไปกะผาน้ำย้อย จังหวัดร้อยเอ็ด
ผาน้ำย้อยก็ตั้งใจสิไปก็บ่ได้ไปจักเทื่อ
กรุงเทพฯครับ นี่แหละ หลวงพ่อโสธรน่ะเป็นหลัก ไปเที่ยวประจำครับ
โอ้ย น่าจะมันเค็ม
เขาอยู่หน้าจังซี่แหละ มันลงโป่งเพลงป่ะ
ไปเป็นลูกเขยใหม่บ่ได้เด้อ อยากอายเพิ่นหน่อย หอม เด็ดใหม่ๆนี่หอมห่วยๆ
เด็ดจากต้นนี่หอมครับ
<laughs> ลักกินผักหมดแล้วเด้อ เด็ดให้มันแตก คันบ่เด็ดก็บ่แตก ใส่ละแหน่เบิ่งไง
โอ้ย แฮงกินแฮงฮ้อนแฮงเอา เนื้ออะไรซาๆ มันเอา อีกหน่อยเข้าไป
มา คือหลายค่ะ มาเด้อมาเด้อ FC นายฮ้อย FC ยายนงแซ่บหลายมื้อนี้ <laughs> ก็สิหอมคักแท้
มันก็หอมแล้วเนาะของมันหมักเนาะแต่คนยังกิน
แล้วยายนงอยากกิน
โอ้ยอย่าอาบน้ำเลยเนาะที่มีแห้ง
ฝนตกมาเถอะนะน้ำเต็มบ่อเลยกินไปน้ำอาบน้ำไปน้ำ
กินไม่แล้ว
ต่ออิ่ม
โอ้ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวความอิ่มกับพ่อบ่เบิดดอกครับผมสิบ่เบิดดอกแซ่บคัก
พาลูกพาหลาน
ไปกลัวไปเกลือเอาจ้ะ
บ่ได้กลัวจักเทื่อไปเลิกงานมาเพิ่นก็แล่นใส่รถ
หาหมองกินที่นี่
กินข้าวแล้วก็สิตักดินใส่กองโฟมมื้อละเล็กมื้อละน้อย
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เอาสำนี้นะครับม่วนซื่นโฮแซวในการหาที่อยู่กินข้าวแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้พ่อได้เบิ่ง
ขออีกคำเดียว
พ่อได้ขึ้นฮอดกันไปอยากมากินก็มาได้อครับเด้อมาที่ร้านนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาก็ได้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าจนก็แล้วกันครับผมกับสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังมันก็ไปได้เบิดแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ทำเนี่ยกินแข่งกับแมลงวันอยู่โอ้ยเนาะเอาละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย